ทำด้วยเอาโอเค
แม่ด้วย
ค่ะหนูใช้ศิลปะคำว่าจริยะมาจากว่ามาจากคำว่าจรรยาค่ะ จรรยากิริยาอาการที่ที่ประพฤติที่ประพฤติดีประพฤติงามเนี่ยแหละค่ะมาใช้กับศิลปะค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เคยเห็นลายลายศิลป์ลายพวกนี้ไหม
เดี๋ยวจะมีสอบถามนะคะ คือ จากของเล่นนะคะ คือรับได้ประมาณห้าคนแล้วเหลืออีกประมาณ
วัดวัดในหมู่บ้านมีบอ
ห้าคนเราจะแบ่งไปทำ
มีค่ะ
มีเขามีวาดจิตรกรรมไหม
ศิลปะ อ่ะทีนี้ขอขอ
มี
อ่
แบ่งมาทำ
ค่ะ
า
ศิลปะเลยค่ะ ประมาณห้าคน
อ่า สมัยนี้มีเด็กๆทำอยู่ไหม
ใครสนใจโอเค
มีไหมยังพอมีคนทำอยู่ไหม
อ่าใช่ไหมหนึ่งหนึ่งคนแล้วขออีกสี่คนค่ะ
มีไหม
อยากแวะทำศิลปะ
ไม่มีค่ะบ้านหนูบ่มีค่ะ
จ้างช่างมาวาดอ๋อ จ้างช่างมาคนในหมู่บ้านทำไหม อ่า
บ่ค่ะ
อ่าสองสาม
หมู่บ้านนี้หนูก็ไปหาลายมายังหาไม่ได้ในร้อยเอ็ด
สองคนอีกสองคน
ก็เลยไปเอาจังหวัดข้างๆก่อนใกล้ๆกัน
อ่าสี่อีกหนึ่งคนหนึ่งคน
อยู่ที่มหาสารคาม ลายนี้มาจากของวัดที่จังหวัดมหาสารคามบ้านดงบังค่ะ
โอเคครบแล้วเดินไปหาพี่เฉิมนะคะใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้าน โอเคงั้นน้องๆที่เหลือเราจะไปเรียนรู้เรื่องการจัดการขยะและเอามาประดิษฐ์สิ่งของกันที่ใต้ต้นมะขามเดินไปหาพี่ ถามหาคนชื่อพี่อิงเลย
ชื่อวัดอะไรคะ
โอเค
วัดบ้านดงกลาง
มามานี่ก็ได้นะเด็กๆมานี่ก็ได้มานี่เลยลูกมา
อยากวาดรูปไหมมา
มามาเลยวาดรูปได้วาดรูปได้มา เข้ามาเลยเด็กๆมามาทางนี้เลยมาทางนี้เลยเด็กๆมามามาเข้ามาเลยลูก
มา เนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าภาพให้เชิญเด็กๆหน่อยรัก
เป็นลาย โบราณ อายุร้อยร้อยปี
มาค่ะเบิ้งเลยค่ะเบิ้งเลยค่ะตา ค่ะค่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยเด็กๆเข้าไปเลยลูกไปเรียนรู้เลยลูก
เพื่อให้ รุ่นใหม่นะคะเรียนทำกับคนรุ่นใหม่แล้วก็ให้เขาเข้าใจว่าอ๋อ
เออ อืม ฟังคนเราลูกไป
มีวิธีการวิธีการเรียนรู้ค่ะมีการเรียนรู้ภูมิปัญญา
อืม อ่าเรียนรู้เรียนรู้นะ เออมีสีระบายพร้อม
อย่าง สองภาพนี้หนูเอามาจากสองภาพนี้ เอามาจากวัดโพธารามนะคะ วัดโพธารามสองภาพที่มาจากวัดป่าเลไลนะคะซึ่งโบสถ์เนี่ยอายุเก่าแก่มากอายุร้อยปีได้ค่ะ อันนี้เป็นสีสี สีมาจากธรรมชาติด้วยแล้วก็นำเข้ามาที่โบสถ์ด้วยเป็นสีข้างนะสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ สีน้ำเงินแค่เป็นสีข้างสีเขียวเนี่ยเขียวturquoise
แม่ป้า
นำเข้าจากประเทศจีน
แม่ป้า นั่งเด้อ
สมัยยุคสมัยรสี่รห้าเลยค่ะ
ที่จะล้มเลย บัวบัวพาเด็กหน่อย
โบราณ
พาเด็กหน่อยเดี๋ยวเลย
อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเทคนิคของช่างโบราณคือลอกลายปลูกลายและลงลาย จากนั้นก็ลงสี เป็นการทำศิลปะแล้วก็ฝึกสมาธิไปด้วย ลอกลายก็ ลอกลงไปแล้วเอากระดาษไขนะคะแล้วก็ดินสอ หน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ลอกลงไป จากนั้นเราก็จะปุลายด้วยการใช้เข็มปุลายแบบช่างโบราณเลยค่ะช่างโบราณเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนไม่มีกระดาษก๊อปปี้ ไม่มีกระดาษก๊อปปี้เขาก็ใช้วิธีการ ปุลงไปในใบลานที่เขาที่ที่ครูช่างต้นแบบเป็นคนวาดไว้ แล้วก็เอาครูช่างก็เอาเข็มปุเนี่ยปุลงไปทำแบบ แล้วก็เอาผงถ่านโรย ผง
นั่งบ่ได้เดี๋ยวหนูก็นั่งบ่ได้ขาหนูพามา
ถ่านโรยไปบนผนัง โรยบนผนังก็เป็นแบบแล้วก็ช่างคนอื่นก็เขียนตามได้
หนูต้องยืนเอา เชิญเลยเด้อค่ะเชิญเลยเด้อเรียนรู้เลยผู้เฒ่า
สมัยก่อนใช้วิธีการ นี่พวกหนูถึงขั้นทำกาวเม็ดมะขามภูเขาทองนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้เชิญอาจารย์พวกหนู มาใช้เวลานานมากกว่าจะ สามวันผ้ายังไม่แห้งเลย แต่ว่าเราใช้เราใช้แค่นี้แล้วเสร็จแล้วพอเราปุลายโรยลายแล้วนะคะเราก็มาลงสี อันนี้คือสีโทนต้นแบบ สวยงาม จากห้าลายนี้ค่ะหนูอยากให้ทุกคนลองเลือกลายที่ตัวเองสนใจนะคะ อาจจะไม่ต้องวาดทั้งหมดก็ได้แต่ว่าเลือกเลือกลายที่ตัวเองสนใจ
เรียนรู้เรียนรู้ไปแต่ละฐานเด้อค่ะพี่น้อง เลยเด้อค่ะ นี่ฐานเรียนรู้ทอผ้าขีกเด้อค่ะพี่น้อง ทอผ้าขีกเด้อมาหัดเรียนรู้ไว้สมัยใหม่พี่น้องอสมแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลเพิ่นก็สิมาล่ะค่ะ
งามเลย
อันนี้เป็นอสมบ้านใดคะตำบลใดคะ
น้องถือค่ะ
ตำบลหนองผือนะคะ นี่ตำบลหนองผือเพิ่นนะคะพี่น้องเพิ่นมาเรียนรู้งานอริยเกษตรตำบลศรีโคตร
อุดหนุนพร้อมนี่ค่ะ
อุดหนุนพร้อมเลยสิค่ะโอ้อุดหนุนผ้าขีกฝากติดตามช่องด้วยเด้อค่ะ <laughs> นี่วิธีทอผ้าขีกผู้เฒ่าเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ <laughs> อันนี้สานตะกร้าแต่ละแต่ละด้านเนาะ มันมีหลายด้านเถอะพี่น้อง อันนี้อันนี้ทอทอสินไหมเด้อค่ะนี่ทอสินไหมขอเชิญเรียนเชิญเด้อค่ะพี่น้อง ทอผ้าขีดทอผ้าขีด ทอผ้าขีดทอผ้าขีดตุนพาไปเบิ่งเด็กหน่อย ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านทำอีหยังคะผู้ใหญ่บ้าน
ถ่ายรูปไป คนละ
สวัสดีค่ะ อะไรคะ
เอา
<laughs>
ดูหน้าแน่แล้ว
อันเนี้ย
อ๋อมาไปปลูกแน่ อ้าวผูกให้ได้ยาวกว่าเขาเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข่าวสวัสดีค่ะ ข้าวบักบวช
อันนี้ศูนย์การเรียนรู้เด็กน้อยลานละเล่นของเด็กๆนะคะ อันนี้โรงเรียนอะไรครับ อันนี้โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไรบ้างนี่นี่โรงเรียนบ้านหนองหินนี่เห็นแต่ข้างหลังสหคาม เสื้อสีชมพูนี่โรงเรียนอะไรลูก โอ้โรงเรียนบ้านดอนแคน อันนี้ฐานอะไรครับ อันนี้ฐานอะไรคะ เดินพิเศษ โอ้ยเดี๋ยวของเล็กน้อยของสิมวนเนาะฐานนี้ เดินต่อไปเรื่อยๆ เด็กน้อยกิน เชิญเชิญเขาฐานนี่เด็กๆอ่ะ เด็กๆ อันนี้จุดลงทะเบียนนะคะอันนี้จุดลงทะเบียนของอสมของเราค่ะ ลงทะเบียนลงทะเบียนเนอะผู้ใดบ่ทันได้ลงทะเบียน อันฐานนี่ก็หลายแท้ พาไปเบิ่งกิจกรรมมันอริยเกษตรกันเด้อพี่น้อง อันนี้ฐานหยังคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ฐานหยังคะ ค่ะดูลงซื้อให้ค่ะลงซื้อเขา ค่ะ มาเรียน มาเรียนรู้เด้ออสม ว่าแม่นซื้อเจ้าของเดี๋ยวมาเรียนรู้น้ำเพิ่นแน่เนี่ยเพิ่นมาแต่ <laughs> เพิ่นมาแต่ไกลมาฟังเพิ่นเรา <laughs> พันลงมาเรียนรู้ไว้เถอะเงินในบัญชีสิเบิดเด้ <laughs> นี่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 ร้อยหนึ่งกินสองร้อยบ่ได้เด้อสม <laughs> อันนี้ <laughs> มาเรียน น้องใจน้ำนี่ ค่ะ ค่ะ โอ้ยสงสัยอสมเข้าบ่ดีเด้อพากันมาแต่อยู่มุมนี่พี่น้อง <laughs> ปวดแข้งปวดขาเนี่ย <laughs> พูดนะพี่น้อง สมุนไพรอบเขา <laughs> สงสัยอสมสีโคตรนี่บ่ไหวกับการเหตุงานอสม
รถข่อยว่าหัว
ฮะ
ยามนี้มีน้ำเจ้าเด้อ
เออเมียน้ำข่อยก็ได้ดอก
รถยางหัว
ไปเรื่อยๆขึ้นรถขายองค์ก่อนไปสุราษฎร์ธานีคนนี้ทางไหน <laughs> ข่อยบอกภาษาไทยว่าเป็นไปหาเรียนรู้ <laughs>
มาปีค่ะ
มาตะวาปีนะคะ แม่ค้ามาอุดหนุนได้นะคะอยู่ตำบลศรีโคอยู่หนาอนามัยเด้อค่ะกับมืออื่นนั่นว่าแม่
แม่ค่ะมีของหลาย
ค่ะ ค่ะมาเด้อพี่น้อง พี่น้องชาว YouTube ผู้ใดสนใจก็มาได้ค่ะมีอาหารการกินหลาย
ส้มปลูกเองทุกอย่างค่ะ
ปลูกเองค่ะผักปลอดสารพิษนะคะ อันนี้เขาเรียนรู้อีหยังคะคุณแม่
ผมเรียนสบู่ค่ะสบู่สารสผมสบู่ยาสระผม
สบู่ สบู่ยาสระผม คนหลายๆ <laughs> พี่น้องอสมทางนี้คือหลายแท้เนาะ